อื้อหืออร่อย
ไหนใครชอบกินไก่ทอดบ้าง เห็นใน TikTok เขาบอกว่ามีไก่ทอดสูตรหนึ่งอร่อยมาก ใช้แค่ซองนี้เลยทุกคน วันนี้เราเลยจะมาลองทำเทียบกับไก่ทอดสูตรอาม่า อย่าไปบอกใครว่าให้เอากระเทียมกับพริกไทยดำมาโขลกเติมซีอิ๊วน้ำตาลน้ำมันหอยไปนิดนึง แต่เห็นใน TikTok เขาบอกไก่ทอดสูตรนี้อร่อยมาก ใส่แค่คนอร์ผงปรุงซองเหลืองอาม่าจะรู้ไหม วันนี้จะลองทำสองแบบมีสูตรอาม่ากับสูตรใส่แค่คนอร์ผงปรุงซองเหลืองมาดูกันว่าจะเป็นยังไง หมักเรียบร้อยก็ทยอยใส่ลงกระทะทอดไป ก็จะได้ออกมาเป็นไก่ทอดกรอบๆชิ้นใหญ่ ทั้งสูตรใส่แค่คนอร์ผงปรุงซองเหลืองกับไก่ทอดสูตรอาม่าน่ากินแบบนี้เลยทุกคน รูปร่างหน้าตาภายนอกอาจจะดูไม่ออกเดี๋ยวเราไปให้ป้าชิมกัน
อันไหนน่ากินกว่า
ถ้าน่ากินต้องสีสันอันนี้
อันนี้เหรอ
สวยที่สุดใช่แล้ว
อันนี้น่ากินไหม
มันเหมือนไก่ย่างอะ ไม่ได้ดีแค่หน้าตารสชาติก็ใช้ได้เว้ย กำลังพอดีอ่ะกินได้เรื่อยๆเลยถ้ามีข้าวเหนียวนะ <laughs> สุดยอดเลย
ทำไมไม่พูดอะไรเลย
รสค่อนข้างจืดลงมาหน่อย มันก็เลยไม่นัว มันไม่พอดี ขาดไปนิดนึง ซ้ำได้ไหม
ป้าบอกว่าสูตรที่ใส่คนอร์ผงปรุงซองเหลืองจะออกอร่อยกลมกล่อมครบรสแล้วก็หอมกว่าเราก็เลยลองชิมบ้างว่าจะเป็นยังไง
อร่อยจริงกลมกล่อมมาก
ใช่
คือมันพอดีเลยอะมันแบบที่ร้านอะคือถ้ารู้ว่าอร่อยขนาดนี้นะ ไม่ทำสูตรอาม่าละ เปลี่ยนมาใช้สูตรนี้ถาวรเลย
ใครอยากกินไก่ทอดอร่อยๆแบบพวกเรา ก็สามารถหาซื้อคนอร์ผงปรุงซองเหลืองที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าทั่วไป แค่ใส่ไปก็อร่อยกลมกล่อมบอกเลยว่าแนะนำ